สวัสดีครับผม Bookgarage ครับผม หลังจากห่างหายไปนาน ตอนนี้มีของเล่นใหม่มา นี่ จับเขาไม่ได้เขาไม่ได้โฆษณาเข้านะหรือว่าอะไรนะ คือตัวนี้ ลูกค้าสั่งมา แล้วคือ test ใส่ มันจะเป็น fork upgrade kit ก็คือชุด kit ชุด kit อัปเกรดโช้คหน้านี่แหละแต่มันเป็นของ YSS ของบ้านเราเนี่ยของไทย เขาบอกว่าคุณสมบัติมัน มันดีมากเลยนะโอเคเลย ไอ้นี่มันมันเป็นของ ฮาร์เลย์ตรงรุ่นเลยนะ Street Bob แกน สี่สิบเก้า มิล คือตรงรุ่นเลย แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดู แล้วก็จะมาเปิด unbox ให้ดู unbox กล่องให้ดูว่าว่าแม่งเป็นยังไงบ้าง ว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะมาดูต่อมา ดู เอาเปิดกล่องเอาไปเลย จากสดสด อ่า มันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวให้น้ำมันให้น้ำมันโช้คมาขวดหนึ่ง แล้วก็ชุด นี้ ชุดนี้ก็จะมี ตัวปรับ rebound เออให้ตัวปรับ rebound มา คู่หนึ่ง ปรับ rebound นี่สำหรับ dyna dyna Twin Cam แกน สี่สิบเก้า Street Bob ปีใหม่แกน สี่สิบเก้า เครื่อง m8 ได้ แล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็น ตัว Compression Valve คือ Compression Valve ตัวเนี้ยคือคือ คือที่สั่งเลยนะเพราะไอตัวส้นตีนเนี่ยนะ ไอตัว Compression Valve เนี่ยมันเป็นตัวปรับ หลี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 น้ำมันเนี่ย rebound น้ำมันตัวเนี้ย คือบางแบรนด์นอกอ่ะแม่งยังไม่มีเลยนะตัวเนี้ย แต่ YSS แม่งเสือกทำ โคตรชอบแม่งเลยตัวเนี้ยแล้วมันเป็นงาน ซี เอ็น ซี อย่างดีเลยทำมา ส่วนใหญ่แบรนด์นอกบางแบรนด์อ่ะมันจะมีแค่ตัวปรับ rebound ตัวนี้มากับชุดสปริง อ่าเราก็ไปดูว่าเดี๋ยวสปริงมีสปริงมาให้ชุดหนึ่งสปริงตัวยาว ซึ่งคาดว่าน่าจะยาวกว่าของเดิม อยู่ อันนี้ก็เป็นคู่มือการติดตั้ง อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อมา ตามมา มา เอ๊ะ มาดูต่อเลยมาดูด้วยกันไปเลย จะออกมาแล้วนะ นี่สปริง นี่สปริงที่ คือที่โรงงานให้มาเลย ของ YSS ที่ให้มา สปริง ห้า เค สปริง ดูนี่อันนี้คือสปริงเดิมติดรถเลยนะไดน่า สปริงเดิม อ่าสั้นกว่า สั้นกว่าแล้วสปริงอ่ะ เล็กกว่าด้วย อันนี้สปริงน่าเป็นสปริงแต่งค่า K สปริงน่าจะแข็งกว่าเพราะใหญ่ใหญ่กว่ายาวกว่าแล้วทีเนี้ย แล้วก็ปลอกเดิม อ่า มันก็จะยาว แต่ของตัวใหม่ มันจะสั้น อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาดู เราต้องมาดูอีกทีนึงว่า ระยะ การยุบตัวของมันเนี่ย ที่เราเอามาใส่ไดน่าเนี่ย ที่เราเอามาใส่ไดน่า twin cam เนี่ย ระยะมันได้หรือเปล่าอาจจะใช้ปลอกเดิม หรือเปล่าแล้วตัดออกหรือว่าจะ แก้ไขยังไงให้ระดับโช้คมันได้สูงเพราะว่าไอ้คันนี้มันจะเป็น clubstyle ในการทำ สไตล์ clubstyle คือโช้คมันจะสูงหน่อยเซ็ตง่ายๆหน่อยเพราะว่าคือตามถ้าตรงถ้าตามหลักตรงรุ่นเลยอ่ะ ไอไอโช้คเนี้ย มันทำไว้สำหรับ Softail Softail Street Bob เอ็ม แปด Softail Street Bob เอ็ม แปด นะที่มันทำไว้ ที่มันทำไว้ แต่ มันไม่ได้บอกมันไม่ได้ระบุว่า จะต้องใส่ Harley Softail เอ็ม แปด Softail Street Bob เอ็ม แปด หรือ Softail Low Rider เอ็ม แปด มันไม่ได้ระบุ ตรงรุ่นเลย เพราะว่าคือถ้ามันเป็นแกนคือถ้ามันเป็นฮาร์เลย์แกนสี่ สี่สิบเก้ามิลเนี่ยยังไงมันก็ใส่ได้แน่นอนเพราะว่าเกลียวมันเท่ากัน โช้คเกลียวมันเท่ากัน อ่าแล้วทีเนี้ย ลักษณะการใส่มันเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันเป็นในลักษณะนี้ นี่ นี่ตัวโช้คนะอาจจะตัดให้ดู ตัวโช้ค อยู่ในลักษณะนี้ ตัว compression ตัวนี้ มันจะมีแหวนอย่างนี้ ลองอย่างนี้ มันก็จะอยู่ในลักษณะ ซ้อนกันอย่างนี้ ซ้อนกันอย่างนี้ใช่ไหม พอซ้อนกันอย่างนี้เสร็จ ไอ้ตัวเนี้ย เราจะใช้เราต้องใช้ของเดิม ของเดิมมันก็จะอยู่อย่างนี้อ่ามันจะไปอยู่อย่างนี้ เราไปอยู่อย่างนี้ จะอยู่ลักษณะนี้ตัวรีวาลเนี่ยหรือ compression เนี่ยมันจะไปอยู่อย่างนี้ แล้วตัวนี้ก็คือน็อต ไอ้น็อตตัวนี้ ที่ยึดกับกระบอกโช้คด้านล่าง มันก็จะมีประมาณนี้แหละ ตัวนี้คือสำคัญเลยตัวหลี หลีน้ำมัน แล้วส่วน ส่วนในเรื่อง ค่า น้ำมันอ่ะก็คือปกติแล้วอ่ะ โช้คเดิม Dyna Low Rider เนี่ย ตัวนี้กัน มันจะใส่น้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เมื่อประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แต่คือในสเปคอ่ะในคู่มือมันมันไม่ได้บอกว่า จะต้องใส่น้ำมันเท่าไหร่ ไอเนี้ย เราก็ต้องไปหาค่า กลางของเราเองว่า เราจะใส่น้ำมันมันเท่าไหร่ มันต้องทำการเช็ค ดูว่า เวลาใส่น้ำมันไปเท่าเดิมเท่ากับโช้คเดิมปุ๊บ แล้วการยุบตัวหรือการคลายตัวเนี่ย การ ซับโช้คเนี่ย มันแข็งไปหรือเปล่าถ้าสมมติว่ามันแข็งไป ถ้าสมมติว่ามันแข็งไปอ่ะ เราก็ต้องลดค่าลดน้ำมันออกไปอีกอย่างเช่นสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้าเราอาจจะลดไปทีละทีละยี่สิบห้า เพื่อเพื่อจะปรับค่าดูว่า ค่ามันได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเราจะเอาพื้นฐานเลยเราเอาพื้นฐานเลยนะ เราจะใส่เราจะใส่สี่เราจะใส่สี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ก่อน พอใส่สี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ทีเนี้ยเราก็ต้องมาปิดเราก็มาปิดฝา ดูแล้วก็ปรับ rebound ดู ถ้ามันโอเค กับคนขี่แล้วปรับ rebound แข็งอ่อนได้พอดี มันก็คือจบที่สี่ร้อยยี่สิบห้าซีซี แต่ถ้ารู้สึกว่า ใส่เข้าไปสี่ร้อยยี่สิบห้าซีซีแล้วมันยังแข็งไปอีก ไอ้นั่นน่ะก็ต้องไปลดค่าน้ำมันลงอีกลดค่าน้ำมันลงอีกเพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์กับตัวปรับ rebound นี้ได้ rebound ตัวปรับ rebound ตัวนี้ก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากที่เราต้องต้องกดตลอดเพราะว่า โช้คสปริงมันแข็งเกินไป มันก็จะประมาณนี้เพราะว่าคือตามสเปค ตามสเปคของ YSS เนี่ย ตามสเปคของ YSS อะบอกอะมัน มันไม่ตรง มันได้ไม่ตรงหรอกไอเนี่ยมันต้องมาเซตกันเอง มันต้องมาเซตกันเอง แล้ว เรา ก็ต้องไปดูค่าพื้นฐานของมันก่อนว่าค่าพื้นฐานอ่ะมันให้มาแค่ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เองอันนี้คือค่าพื้นฐานของ ของโช้คของตัวอัพอัปเกรดอะตัว fork upgrade อะ แต่ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าถ้าเอามาใส่กับ Dyna Low Low Rider อะที่มันเป็น แกน สี่สิบเก้า โช้คยาวอะผมว่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำมัน เข้าไปอีกหน่อยนึงเพื่อที่จะให้ balance มันพอดีอันนี้ก็เป็นชุด อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่ก็ ไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วเขามาให้ลองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าดีดีมาก ก็คือเทียบเท่ากับแบรนด์นอกได้เลยเทียบเท่ากับแบรนด์แบรนด์นอกได้เลยผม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 ว่าผมกล้าการันตีเลยเพราะว่า ดูดูจากคุณภาพงานแล้วดูจากอะไรแล้ว ว่ามันโอเค ก็ประมาณนี้แหละอันนี้อันนี้ก็โช้คนี่ถอดไปแล้วก็คือ เดี๋ยวเตรียมที่จะใส่ชุดชุด kit เนี่ยอีกทีหนึ่ง ตอนใส่ก็ แค่เนี่ยขันตรงนี้ออกแล้วก็เทน้ำมันออกแล้วก็ไล่อากาศ แต่ถ้าคนที่เป็นช่างเอาไปใส่อ่ะก็น่าจะทำเป็นอะไร ก็ไล่อากาศแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่ดูเพราะว่าคือไอ้เรื่องค่าน้ำมันก็ผมสำคัญเลย ที่ผมพูดพูดไปเมื่อกี้ มันตอบไม่ได้หรอกว่า จะต้องใส่เท่าไหร่อะไรยังไงไอ้เนี่ยช่างอ่ะต้องเป็นคนไปเซ็ตเอง ต้องเป็นคนไปเซ็ตมันเองเพราะบางคนน่ะความรู้สึกของบางคนน่ะ ของลูกค้าที่ขับอ่ะ มันไม่เท่ากัน บางคนคิดว่าเฮ้ย แค่นี้พอดีแล้วว่ะ บางคนว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งแข็งไปว่ะ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็คือ ต้องทำตามใจลูกค้าถ้าลูกค้าชอบอะไรก็ต้องแบบนั้นอ่ะ ก็โอเคก็เนี่ยก็ได้ของเล่นมาใหม่ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองดู ใส่เสร็จใส่เสร็จแล้วก็จะลองดูว่าการเข้าโค้งมันเป็นยังไงการซับแรงมันเป็นยังไง rebound มันเป็นยังไง การทรุดตัวมันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปรออยู่ทีตอน ที่อยู่บนรถแล้วลองขับ ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะในราคาแค่ห้าพันกว่าบาทเนี่ยได้มันมันได้เพิ่ม performance มันขึ้นมาขนาดนี้ผมว่า น่าสนใจน่าสนใจ ผมว่าคุ้ม ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็เดี๋ยว รอดูประสิทธิภาพมันว่า มันจะดีขนาดไหน มันจะดีขนาดไหนมันจะ ซับแรงได้ขนาดไหนเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป โอเคขอบคุณมากวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวว่ากันต่อหน้า บาย